สวัสดีครับ นี่เงียนมะเขือจากต้นเขาเองพี่น้องกินกับผักชีลาว เงียนมะเขือ น้ำจิ้มรสเด็ด หอยแครงมาพี่น้องมา สวัสดีครับมา
กินข้าวแล้วก็เซยผมให้เขาด่าเขาเว้า
กินพี่น้อง อ๋อ เขาไปเอานี่ใส่หัวไปนี่ก็เอานี่คุ้มอันนี้ผมมันเลยกระเซิงก็เลยลูบออก มาเด้อพี่น้องเงียนมะเขือ กินมากๆ เป็นน้ำลูกของมันเป็นห้อง
หนาวมีขี้ข้าน ไปยามแมลงยังบอกออกเพื่อนเลยญาติ มันหนาว
เกียร์จากต้นเขาเองเนี่ยพี่น้อง
เจียว
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแรง มื้ออื่นตื่นแต่เช้าเลยมื้ออื่น
จะดูต้นมะนาวไปโรงเรียนเนาะ
ยังว่า อากาศตอนนี้16 17นะพี่น้อง
ใส่ถุงเท้า ส่งขายาวเลยนะ ใส่กระโปรงก็ดีแล้วเย็นแข้งเย็นขา
ครับ มันแข็งเลย
มานาอาบน้ำหรือเปล่าเนี่ย อาบน้ำให้ลูกอยู่บ่
น้ำกิ้ง
ล้างมาเลย
ยันลูกไข่
จางแบบ อาบน้ำอุ่นได้หรอ
เล่นทานบอกกันล่างจับล่างหมด น่ากันเล่นทานมากเลยครับ น่ากันสิบอกเขาล่างหมดเลยเพราะมันมาที บ่ได้ครับโซ่พวกมันต้องล้างมันต้องล้างเลย เขาเริ่มรู้ ความโสโครกความหยังกันเรื่อย ปวดขี้ปวดเยี่ยวสบาย ลูกขอโทษนะพี่น้อง บอกให้กินเขาแต่ว่าผมบอกเลี้ยงว่าน้องมาหน้านะเนาะ บอกพ่อบอกแม่มาแล้วนะ เรียกน้องครับพี่นี่มาโอ้ยออมใส่ปลาไหลพี่น้อง สุดยอดเลยนะแม่ออมใส่ปลาไหลออมใส่ปลาดุก ปลาไหลกับปลาดุกเป็นเขาขนาดออมใส่ปลาไหล
แข้งก็อ้วนอ้วน
นี่เขาเบิ่งคลิปอันรู้เจ้าเอาปลาดุกมาปิ้งเนาะ เห็นเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บยังหุยหุยอยู่น้ำลายแตก
จากกินกับไปซื้อมาปีกปลาดุก มันสิแพง ตัวละ80-90 บาท
มันบ่แพงมันสิเฮ็ดงามของเพิ่นว่าเพิ่นปิ้งออกมาเป็นได้กินคือหยัง เจ้าของปิ้งมันบ่ได้ ทำคือเรือเนาะ คือว่าแนวปิ้งเพิ่นมันบ่ได้ปิ้งเตาคือเฮา เพิ่นปิ้งแบบเป็นหนัง แบบเขาเจ้าขายนะแบบเพิ่นเอาถังน้ำมันเก่ามาปาดเครื่องที่หน้ามันจะเป็นขาขึ้นสูง แล้วว่าเป็นเจียวแบบนั้นเลย ไม่ได้เตาแบบ เขาเจ้าขายเห็นไหมแบบเอาถังน้ำมันมาปาดเห็ดนะ อยู่บ้านเตาถ่านมีอยู่ พอเห็นไว้แล้วเลี้ยงไว้แล้ว กับแนวใส่ครก ก็ต้องย่างครกแตกอีกแล้วน้องมนต์นะ ซื้อกันมาตั้งมันเลยเป็นสามขาขึ้นมาเอาครกทุบเข้าไปรวดยืนต่ำเลยวันนี้โอ้ยขับ ว่าต้องมาว่าง มาเห็นวันต่ำเลยวันนี้ มันต้องว่างขี้ดินเลย แถมน้ำแม่เนาะ แขนยาวของแต่แขนอันนั้น แขนบวม หอมไหม ออมกบ ฟักเป็นตอนทำมีก้อย ฟักนี้ไป แล้วฟักกันแย่งแต่อัน <laughs> เมื่อพระวาจาพระหากบไปแล้ว คือจะกินอ้อมกบมาหรอไป
อยากยังจะกินรสไม่ได้นะ
ห้ามกินได้นะ มาตายที่อยากเจ้าที่ไม่ได้กิน
ห้ามตายห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามเป็นอะไรเด็ดขาด
ว่านอนชั่วโมงนี้ก็ หายใจยากเลยพี่น้องเอ้ยอ้วนมาเนี่ย คือคนเฮาเฮาบ่รู้สิตายเมื่อไหร่เนาะ
เพราะฉันไม่มีเธอฉันก็อยู่ไม่ได้ โอเค ขันเป็นความจริงนะพี่น้อง
เจ้าปลุกนั่นเรื่องมือมันแข็งแกแด่ได้หน่อยนะ
ล้างมือก่อนกินเลย
มันมักจะดอกไม้แกล้งมัน
มักแล้วยังกินเนาะ
อันนี้จะกินเยี่ยมแค่จังหวัดดีนะ
กินบะโรดเสียดายแล้วแซ่บเลยแหละ
ยิ้มกันทีดัง แซ่บ
น้ำน้ำแม่
โอเค
น้ำน้ำกับแม่ เอาน้ำอุ่นนะ เอามาเปิดน้ำอุ่นให้อาบ บาดกับมุมมัด ถ้าอาบน้ำทาครีมถ้าเราได้อาบน้ำร่างกายเราก็จะได้อุ่น
อันอยู่ในถังมันเนี่ยว่าเปิดออกแค่เดียวนี่จะเติมเติมเข้าไปแล้วเต็มล้นมาแล้ว
บ่มันเย็น น้ำโคตรเย็นนะ
เว้ย ยิ่งน้ำแช่จะมันเศร้าเนาะเนื้อถังน้ำ
ถ้าไปน้ำสนิทก็ตายเนาะ
รีบมาเลยพี่น้อง ทำได้ เอาเชิญ เบิ่งดีแล้ว มีหยาน้ำเนี่ย ทำได้พี่น้อง ลาพี่น้องมื้อพอกันไหม